สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องนายดินครับ เดี๋ยววันนี้พามา ซื้ออะไรครับ ที่ศูนย์เจ้าช้างไวไฟเกษตรพัฒนานะครับ สาขาร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีรถ โอ้จอดอยู่สามคัน ก็มีคันนี้ครับ แดงเหลืองไวไฟจอมพลังครับ ไม่รู้ว่าราคาปีนี้จะเท่าไหร่นะ สวยสวยสวย แดงเหลืองครับ สวย โอ้ เดี๋ยวเลยเนี่ย แดงเหลือง เราพาไปดูข้างบน โอ้ เดี๋ยวไปซื้ออะไรก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปซื้ออะไรก่อน
L สองศูนย์เจ็ด
เอฟ แอล
L
เอฟ แอล สองศูนย์เจ็ด
ลูกตา
อยู่นี่อะไรเยอะครับ มาเลย ฮะ แม่นครับพี่เป็นเป็นเป็นลิลี่นะ เป็น เป็นคือส่งลิลี่นะ นี่วะ มีนะ นี่อะไรเยอะมากครับ มาได้นะครับ ลูกค้าเกษตรสองตับครับ แมนแมนครับพี่
แบบนี้มั้ง
แมน แมนนี่แหละนี่แหละนี่แหละ สองลูกแล้วก็น็อตจิก น็อตจิกอ่าดันเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่ไหมย่างละสามตัวครับ
เนาะ
น็อตจิกมูเล่นะ นี่ครับอะไรเยอะมากครับอยู่นี้
เออใช่แต่ก่อน
ลูกค้าคนไหนต้องการอะไรก็เชิญได้ครับ ที่ศูนย์เกษตรพัฒนาสาขาละเอียดนะครับ อะไรเยอะมากนะครับ อะไรเยอะมาก ใครไลฟ์สดนี่เสียงใครแว่วๆมาจากทุ่งนาเลย นายช่างใหญ่ครับนายช่างใหญ่ ช่างใหญ่รูปหล่อ นี่อะไรเยอะมากครับ มาได้เลยนะ นี่ พวกลูกปงลูกปืนมีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอู่รถอะไรก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ เปิดทุกวันไหมเนี่ย มาได้เลยนะครับ อะไรเยอะมากพวกเฟือง เนี่ยพวก เฟืองตัวเดินมีหมดนะครับมู่ลงมู่เล่มีหมดเลยอยู่นี่หมดเลยนะครับ สามารถเทียบซื้อได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอู่รถบริษัท ได้หมดครับ อะไรไม่แพง ถูกด้วยนะครับถูกกว่าร้านข้างนอกเป็นบางอย่าง บางอย่างก็ถูกมากครับ เชิญได้เชิญได้ คันบดยาง คันซื้อมาใหม่เสร็จตัวนี้แล้วก็จะไปทำช่วงล่างก็เสร็จ
ไม่ไหนแมคโครขนาดคือ ที่ไหนคือเป็นตัวลงสระ
โอ้เขาไปขุดสา เขาไปขุดสาขุดสาแล้วที่นี่
อะไรลง
จมเออ ไปยืนไปยืนตักนะยืนตักไปตักมาแล้วก็ บุบเลย แล้วก็เครื่องจมน้ำมันน้ำเขาน้ำเขามังไงเวลาดับเครื่องแล้วบัดนี้ทอให้ใจอ่ะอ่ามันดูดกลับขึ้นน่ะ
ก็เหลือเดี๋ยว
แล้วทีนี้น้ำไม่เขาอยู่น้ำไม่เขาอยู่ห้องเผาใหม่ไปสตาร์ทเสือทะลุแทงปั้ว
รู้เลยเหรอ
เออเสือทะลุอ่ะแรงแรงอัดนะ
น้ำมันดีดิ
อืม โอ้ จะถึงคิวผมวันไหนยังไม่รู้เลยครับเนี่ย คันนี้ตัดปากนะนี่ สามเมตรสามสิบเหลือสามเมตรครับ ตัดให้มันสั้นลง ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ อืม เออพี่ผมถามเขาประมาณห้าพันกว่าบาทเลยนะอะไรนะ คอนะ เพาก็พันสองพวกบูทพวกอะไรก็ประมาณนั้นเขาบอกอย่างนี้ไหม อืม เฉียดหมื่นเฉียดหมื่นทั้งค่าช่างเฉียดหมื่น เอาอยู่ผู้หนึ่งไปใส่สางผู้หนึ่งไปใส่นี่
เอาไปเถอะ
อืม เดี๋ยวพาไปดูคันนี้ใกล้ๆครับ คันนี้แต่ก่อนคือปากเมตร ปากเมตรปากเกี่ยวนะครับสามเมตรสามสิบนี่ ตัดให้เหลือสามสามเมตรวะ สามเมตรครับ ใหญ่ไปก็เทอะท่าครับพี่น้อง
เบิดแล้วเบิดแล้ว เบิกมารถยอดใต้นักกับเสียนั่นเลยก็จ้ะ
โอ้อันนี้วิธีกระทุ่งทีนี่ โอ้จะได้จื้อไว้บาดเดียว อ๋อบาดนี้เขาไฟล้นมานี่
เขาก็ไปรถละเขาสอบ
ตัวทุ่งลงมาโอ
กระทุ่งมากสองทาง้
แม่นเขาเขาไปตีทางไหนวะเลยเนาะ อืม โอ้เฮ้ย แบบนี้ก็มีแต่เสี่ยมไส้นี่
เด้
เสี่ยมไส้ตัวนี่ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไหม
มัน
โอ้อัดบูดมาเลยตัวนี้ อัดอัดอยู่นี่ป่ะนี่
บ่อัดอยู่
ฮึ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 
ว่าปี
เพิ่นเฮ็ดมาข้างนอกนี่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่
อ่ารถไปเฮ็ดด้วยนี่
โอ้
ก็เป็นเอาลวดเหนียวเสียบ
โอ
ล้วดแอลเสียบ
แต่ว่าล้อเรือก็อยู่นี่ตัวนี้
งานรถเหลือเปลี่ยนอยู่นี่
โอ้
กากครับเฮ็ดอยู่นี่
โห เออ
อันใดเบิดก็เอาเหล็กมาใส่
โอ้แบบนี้ก็เลยอู้น็อตน็อตเสา
แม่น
โอ้น็อตเสา <laughs> น็อตหัวเสาติ
แม่น
โอ้ โอ้ยนี่ก็คือตัวละ
ว่า คู่หนึงอะเท่าไหร่ว่ามันสิแปดสองพันนั่นติ
แมนคืออยู่ข่อยนี่ตั้งสี่เลยเขียวขั้น
อันนี้
ขั้นขั้นไม่เนี่ย
เล็กแบน เล็กแบนเขาก็สองนิ้วได้บาทเอง
แมน มา สัตออกใส่เลย หนาหกมิลหนาสิบสองอะไร ไอ้หนุ่มครับคันนี้ นี่คือ จอดซ่อมนะครับ น่าจะเสร็จแล้วแหละ ของผมใกล้จะได้เอาเข้ามาแล้วนี่ มือใดบัว นี่สองอย่างครับ เดี๋ยว อันนี้ อืม นี่ครับ ไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงไม่แพง ไม่แพงครับ ไป กุญแจรถอยู่ไหนอะ นี่ครับก็ <coughs> ลูกปืน ลูกปืนก็ตลับละห้าร้อย ห้าสิบครับ น็อตจิกก็ตัวสิบห้าบาทแล้วก็ตัวสิบสองบาทนะครับ แล้วก็ผมก็พอดีผม ต้องการซื้อ สลักนะครับสลักไปใส่ไอ้ ฝาข้างแล้วก็ท่ออุ้มนะครับเออแล้วก็ฝาอุ้มนี่ ก็ ทั้งหมดรวมยอดนี้ก็ตอนนี้ก็ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พันสองพันสาม พันสามร้อยกว่าบาทครับวันนี้ ก็พอสมควร <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ